สวัสดีครับ นี้เรามาดูวิธี เปลี่ยนครัชโซนิคแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ถอดให้ดูนะครับ ไม่มีคนจับกล้องให้นะครับ นี่นะ มาดูคร่าวๆก็คือ เราจะถอดฝานี่เราถอด นี่นะครับพักเท้าฝั่งนี้ออกก่อน นี่นะจะมีเบอร์17กับเบอร์12นะครับ ยกออกมาก่อน พร้อมจะติด เราจะถอดฝาแข็งฝั่งนี้ไม่ได้นะครับ จากนั้นเราก็ถอด น็อตเบอร์8ออกให้หมดนะครับ แล้วก็จำด้วยว่าตัวไหน อันนี้มีสั้นมียาวนะครับ สั้นจะอยู่โซนนี้มียาว จำน็อตด้วยนะครับ มาถอดน็อตปั๊มน้ำ มันจะยึดอยู่ตัวเดียวนี่นะครับ แล้วก็ถอดมาเช็คปั๊มน้ำด้วยก็ดีครับ นี่นะ ก็ถอดสายน้ำ แล้วก็ยกออกมา ตัวนี้กดเข้าไปนะครับ ถอดคลัตช์สตาร์ทด้วย กดเข้าไป อย่าให้ตัวนี้ดีดออกมา เดี๋ยวเวลานั้นมันจะใส่ยากนะครับ ก็ถอดตัวนี้ หย่อนมาแล้วก็ กดนะครับ ปลดออกจาก ตัวเกาะมัน นี่นะ มันไม่ติดอะไรนะ มันจะติด แค่ไอ้ ตัวเนี้ย นี่นะครับให้ดึง มันจะหลุดสปริงจะหลุดนะครับ นี่นะ ระวังสปริงมันหลุดแค่ตรงนี้ หลุดแล้วก็ดึงกลับ มันจะมีล็อกเตะอยู่ข้างล่าง จากนั้น ชุดนี้มันจะเป็นน็อต จะเป็นลูกปืนกดคลัตช์นะครับ จะมีลูกปืนนี่นะ เราก็ถอดลูกปืนออก แล้วก็ถอดแหวน มันจะมีแหวนข้างในไม่ใช่ อันนี้ก่อน นี่นะ มันจะเป็น น็อตเขี้ยว เราก็ซื้อน็อตเขี้ยวมา บล็อกเขี้ยวมาดูครับ อยู่ไหนวะ ซื้อมาถือว่าโอเคนะ ไม่กี่บาท ตัวไม่กี่บาทเอง เดี๋ยวหาก่อน มันไปไหน มันไปไหน นี่นะครับ ตัวไม่กี่บาทใน Lazada Shopee ก็มีนะครับ ตัวไม่ถึง100เนี่ย ใช้ได้นะครับ เราก็มาต่อบล็อก เนี่ย แล้วก็ขันเสียบเข้าไปแล้วก็เอาบล็อก ไฟฟ้ายิงบล็อกลมยิงนะครับ นี่นะ ใครไม่มีก็หาอะไรขัดเอา เนี่ยใส่ได้เบอร์เดียวกันนะครับ เป็นบล็อกเขี้ยวเบอร์เดียวกัน ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ เราก็ถอดแค่ตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้ปุ๊บ สามารถยกออกได้เลยนะ หรือใครจะขันเบอร์10ก่อนก็ได้นะครับ เนี่ย ขันเบอร์10ออกก่อนก็ได้ขันให้ ค่อยๆขันให้มันทะแยงออกเท่าๆกันนะครับ ระวังสปริง ถ้าขันไม่พร้อมกันอาจจะเบี้ยวได้หรือมีอะไรแตกได้นะครับ นี่ถอดให้ดูคร่าวๆมันสามารถดึงออกเลยได้นะครับ นี่นะ ดึงมาทั้งถ้วยเลย เนี่ยก็จะประมาณนี้ มันจะมีบูท นี่มีบูทมีแหวนข้างใน นี่เราไม่ถอดก็ได้ จะไปดูแค่ เปลี่ยนแค่แผ่นคลัตช์นะครับแล้วก็ยกออกแล้วก็จำเอา แผ่นบนมันจะไม่เหมือนเขาหรอก นี่นะ แผ่นล่างก็จะเป็นประมาณนี้ แผ่นละ แล้วแต่ที่นะครับแผ่นไม่ถึง100หรอก รวมแล้วก็ประมาณ แค่แผ่นนี้ใช้แผ่นนี้4แผ่นแล้วก็มีแผ่นบนไม่เหมือนเขา ไม่ได้ถอดให้ดูนะครับ ไม่ถามร้าน อะไรจัดชุดมา อันนี้ก็ใช้ไป4แผ่น ถ้าแผ่นเหล็กไม่สึกก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแค่ชุดนี้ นี่นะ ตกประมาณ400แผ่นละ80หรือเท่าไหร่นี่แหละแล้วแต่ที่นะครับ เนี่ยจากนั้นเราก็ถอด ใส่กลับที่เดิมแล้วก็เอาน้ำมันทาแผ่นคลัตช์ใหม่หน่อยนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไป โอเคนะ สำหรับใครที่จะเปลี่ยนแผ่นครัชโซนิคนะครับจะเปลี่ยนเองก็ดูเป็นแนวทางครับ นี่ถอดมาก็ดูพวกปั๊มน้ำนะครับ ที่ความร้อนขึ้นนะเนี่ย เฟืองแตกนะครับเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ จะทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูว่า ความร้อนขึ้นเป็นเพราะอะไร โอเคอันนี้เปลี่ยนแผ่นครัชโซนิค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ กดไลค์กดแชร์ครับช่างยาโมดิฟายสวัสดีครับ